ำงาน 15 ปีนะเพิ่นบ่ได้ให้เงินเดือนจักบาทเลยบ่
เคยให้อยู่เดือนหนึ่งค่ะ
เพิ่นให้เท่าใดอันเดือนเดียวนะ
3,000 มั้งจำได้
เพิ่นบ่ได้เงินก็เป็นข้อยนี่บ่อยู่แล้วแบบนี้นะ เสียเวลาได้ 10 กว่าปี
ตอนแรกก็คิดว่าเสียเวลาอะไรแบบเนี้ย
สาวลาวทำงานในไทย 15 ปี แต่ไม่ได้เงินเดือน ล่าสุดนะคะพี่น้องคะ เธอพูดแบบนี้แสดงว่าเธอท้าทายกฎหมายไทยค่ะ เพราะว่ากฎหมายไทยนะคะ มีกฎเหล็กเคร่งครัดเรื่องการค้ามนุษย์นะคะทุกคน และคนที่มาใช้แรงงานในไทยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยที่บอกว่ามาทำงานในไทย แต่ว่าไม่ได้รับค่าจ้างค่ะ ในฐานะที่แพรวาเองก็เป็นคนงานคนหนึ่งนะทุกคนนะคะ ที่ได้มาใช้แรงงานในประเทศไทยเนาะ พอเห็นข่าวนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็รู้สึกแบบ อยากจะออกมาพูด อยากจะออกมาเว้านะคะพี่น้องคะ ว่าเธอทำงานได้ยังไงตั้ง 15 ปี แต่เธอไม่เคยได้เงินเดือนเลยนะคะ บอกเลยค่ะ คนที่จะเล่นกับระบบนะคะ โซเชียลของไทย บอกเลยว่าคุณเล่นผิดที่แล้วค่ะ เล่นผิดที่ผิดทางนะคะทุกคนค่ะ ขนาดว่าเป็นถึงดารา บุคคลที่สำคัญ บุคคลที่ใหญ่โต ระบบโซเชียลของไทยเนี่ยยังตามล่าตัวได้เลยค่ะ แล้วคุณเป็นใครออกมานั่งปากเปล่าพูดว่ามาทำงานในไทย 15 ปี แต่บ่ได้รับเงินเดือนเลยนะคะพี่น้องค่ะ เรื่องราวจะเป็นแนวใดค่ะ เดี๋ยวเฮามาฮับชมมาฟังนำกันเนาะจ้ะ ก่อนอื่นนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้ะ ที่เข้ามาติดตามฮับชมฮับฟังแพรวาคนโก๋คนเก่าคนเดิมจ้าเนาะ พี่น้องคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ บ่ได้ลงคลิปให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ กะขอบคุณนะคะที่ยังติดตามให้กำลังแรงใจแพรวาเนาะ แต่วันนี้ไปเจอคลิปหนึ่งนะคะ ที่ใน YouTube นะคะ หลายๆ ช่องที่เขาเอาลงเนาะ ว่ามีสาวลาวท่านนี้นะทุกคน เพิ่นทำงานอยู่ไทยตั้ง 15 ปี แต่บ่ได้รับค่าจ้างนะคะ บ่ได้รับเงินเดือน โอ้โห เดี๋ยวเราไปฟังนำกันเลยจ้ะพี่น้องค่ะ
ทำงาน 15 ปีนะ เพิ่นบ่ได้ให้เงินเดือนจักบาทเลยบ่
เคยให้อยู่เดือนหนึ่งค่ะ
เพิ่นให้เท่าใดอันเดือนเดียวนะ
3,000 มั้งจำได้
เพิ่นบ่ได้เงินก็เป็นข้อยนี่บ่อยู่แล้วแบบนี้นะ เสียเวลาได้ 10 กว่าปี
ตอนแรกก็คิดว่าเสียเวลาอะไรแบบเนี้ยแหละ
เป็นจั่งใดน้อ อันสิได้กลับมาบ้านแล้วบ่เจ้า
ยังไม่รู้เลยค่ะ บอกว่าคุยกันก็ 2 เดือนนะคะ
คุยกับผู้ใดอะนะ
คุยกับนายจ้างเนี่ยค่ะ
และนายจ้างนะว่าจั่งใดต่อนายจ้างนะ
ก็บอกว่า 2 เดือน แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะอันนี้ต้องคุยกันอีกครั้งก็เห็นเงียบๆอยู่
เจ้าน่ะทำงาน15ปีนะบ่ได้เพิ่นบ่ได้ให้เงินเดือนจักบาทเลยบ่
เคยให้อยู่เดือนหนึ่งค่ะ
เพิ่นให้เท่าใดอันเดือนเดียวนะ
3,000มั้งจำได้
เพิ่นบ่ให้เงินเดือนแล้วเจ้าคือบ่ออกล่ะเป็นจังใดเนาะ
ก็แบบว่าไม่มีที่ไปด้วยอะไรแบบเนี้ย
เจ้าแบบไปบ่ถูกแบบบ่รู้จักทางไปนี่บ่ แล้วได้คุยกันแล้วเพิ่นก็บอกว่าสิให้อยู่บ่ซะเงินเดือนเจ้า
เขาก็บอกว่าจะให้ล่ะค่ะ แต่แบบต้องดูอีกทีหนูก็ไม่อันนี้ก็คือแบบไม่รู้เหมือนกันแบบก็เคยคุยไปแล้วอะไรแบบเนี้ย
คุยกับเพิ่นไปแล้วแต่เพิ่นว่าต้องเบิ่งอีกครั้งว่าเป็นจังใดจังใดนำบ่
ก็เห็นพูดว่า2 เดือนแต่เที่ยวก่อนก็มันสองครั้งแล้วค่ะผ่อนมาแบบครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแต่ไม่รู้ว่าจะได้เปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สมมุติว่าเจ้าบ่ได้เงินเดือนเด้เจ้าสิมาบ้านเลยบ่คันเจ้าบ่ได้นะ
ต้องดูอีกทีเพราะเขาก็บอกว่าเขาจะให้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
สมมุติว่าเขาบ่ให้เด้ซะนะสมมุติว่า
อันนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเลย ก็ต้องแบบต้องคุยกับ น้องๆอีกที
ในใจเจ้าก็อยากกลับอยู่บ่ซะบ้านนะ
ก็อยากกลับแต่ว่าแบบคนเราก็ต้องมีแบบเราก็จะ ติดปัญหาเรื่องว่า ถ้าเราไปอ่ะเราก็เห็นพ่อแม่เราลำบากอะไรแบบเนี้ยยังคิดอยู่เลย
สมมุติว่าเพิ่นให้เงินเดือนนี่เจ้าคิดว่าเพิ่นสิให้เท่าใดซะจะทำงานมา15ปี
อันนี้ก็ไม่รู้เพราะหนูก็เอ้ยพอเคยคุยกับเขาแล้วค่ะบอกว่า หนูก็บอกเขาว่าก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อันตอนเจ้าตามหาแม่เจ้าเจอน่ะเจ้าก็ได้บอกเพิ่นแล้วบ่ว่าตามหาแม่เจอแล้ว
บอกแล้วค่ะเขาก็บอกว่าก็ดีใจก็ดีใจด้วยอะไรแบบเนี้ย
เพิ่นก็ เจ้าอยู่นำเพิ่นน่ะ15ปีเต็มๆเนาะ
น่าจะเกินนะคะคงมาอยู่ตั้งแต่แรก ๆเลย
ถ้าบ่ได้เงินเดือนนี่ป้าโถก็จักสิว่าได้ใดเนาะ
เขาก็บอกว่าเขาก็จะให้อะไรแบบเนี้ยที่ พูดคุยกันนะคะก็แบบถูกเลื่อนมาเรื่อยๆแบบประมาณเนี้ย
ข้อยคิดว่าเขาเจ้าอยากตั๋วเจ้าแล้วซะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้หลอกอะไรแบบเนี้ยรักเหมือนลูกหลานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถ้าแม่นเจ้าได้เงินเดือนนะลองคูณเบิ่งสมมุติว่าเดือน5,000เนาะ5,000ตั้งแต่15ปีเจ้าก็ได้เป็นแสนบาทเลยนะสมมุติว่านะ
เขาก็ เที่ยวก่อนก็คูณแต่ก็แบบเอาคิดแค่แบบ10 ปีหรือกี่ปีก็แล้วแต่เขาแต่การพูดอะไรไม่ค่อยจะเชื่อใจเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
สมมุติว่าคูณจัก10ปีซะอย่างบ่ได้15ปีแต่จริงๆแล้วเจ้าเฮ็ด15ปีหรือ16ปีก็บ่แน่ใจเนาะ
มาก็น่าจะเกิน15 ปีอะค่ะ
สมมุติว่าเจ้าของนำบ่ทันให้เจ้า20,000เจ้าพอใจบ่สมมุติว่า
อืมมันก็แบบเหมือนก็มัน
มันน้อยบ่สำหรับ
20,000ก็เท่ากับที่ยืมไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เจ้าว่าน้อยเนาะ20,000บาทแม่นบ่
มันก็ไม่น้อยหรอกค่ะถ้าให้ก็เอาอะไรแบบนี้เท่าไหร่ก็เอาตอนแรกว่าจะไม่เอาเลยแบบเหมือนกับว่าเขาพูดว่าถ้าออกก็ต้องแบบรอให้แบบ มีคนใหม่มาแทนอะไรแบบเนี้ย
โอ้ ไปบ่ หรือว่าจั่งใด คือแบบบ่อยากออก บ่อยากหยังหั้นนะ
ก็เยอะนะ
ปาโธ่ ทำงานบ่ได้เงิน ก็เป็นข้อยนี่บ่อยู่แล้วแบบนี้นะ เสียเวลาได้ 10 กว่าปี
ตอนแรกก็คิดว่าเสียเวลาอะไรแบบเนี้ยแหละ
เจ้าสิอยู่แบบกินเป็นวันไปสิ โอ้ย มันมาอยู่บ้านเฮาดีกว่า อิหยังประมาณนี้
ถึงติดต่อกลับไปไงค่ะ แบบรู้สึกเสียเวลาอะไรแบบเนี้ยแหละ
เสียเวลาหลายได๋
เที่ยวก่อนก็คุยกัน คุยกับนายจ้าง เขาบอกว่า แล้วพ่อแม่เธอไม่คิดจะขอบคุณพ่อแม่เหรอที่เลี้ยงเธอมาอะไรเนี่ย นี่ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
ในใจของเจ้าหาบ่ออกเลยบ่จากหั่น หรือจั่งใดหั้นนะ
ก็แบบอยากจะกลับนั่นแหละ ถึงแบบพยายามติดต่อพ่อแม่อะไรพวกนี้ให้ได้ไงคะ
อ๋อ ก็คือเจ้าอยากกลับแล้วเจ้าจั่งติดต่อหาพ่อแม่เนาะ
ค่ะ เพราะว่าที่เคยคุยกันตั้งแต่แรกๆ เขาบอกว่าเงินเดือนน่ะเขาจะเป็นคนเก็บไว้ให้ ถ้ากลับแล้วเขาจะให้เลยอะไรแบบเนี้ย
ตอนแรกๆ ที่เจ้าเข้ามาทำงานแล้วเขาเจ้าเว้าแบบนี้
ค่ะ
เขาสิเก็บเงินเดือนไว้ให้
เขาก็เอาบัญชีให้ดูนะ ตอนนั้นน่ะ ก็มีจริงๆ
เขาเคยเอาบัญชีให้เจ้าถือว่าซั่นซะ
ไม่ เขาไม่ได้ให้เราถือหรอก แต่เขาให้ดูว่าเขาเก็บจริงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ เอาบัญชีให้เบิ่งว่ามีเงินจริงในบัญชีนั้น อันนี้มันก็ตั๋วกันได้เรื่องแบบนี้นะ เพราะว่าบัญชีน่ะเพิ่นก็เอาบัญชีไผเปิดให้เบิ่งก็ได้
แต่แบบว่าเราไว้ใจไงคะ
ไว้ใจของเพิ่น
เพราะว่าเขาก็แบบจบสูงแล้วก็เป็นถึงอาจารย์อะไรแบบนี้ไง ก็ต้องคุยกันดู เพราะแต่ละคนก็เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว
บ่ เรื่องเงินเรื่องหยังแบบนี้นะ บ่เข้าไผออกไผนั่นนะ แต่ว่างานเจ้าเฮ็ดน่ะเป็นงานลักษณะแบบใดน่ะ
ก็ทำทุกอย่างอะค่ะ แต่ก่อนก็มีแบบเป็นร้านค้าขายหินเนี่ย เราก็แบบไปขึ้นหิน พาลูกค้าไปขึ้นหิน เขียนบิล ทำนู่นทำนี่อะค่ะ แล้วก็ทำงานบ้าน ทำกับข้าว ทำทุกอย่างอะค่ะ ทำกับข้าวขายก็ทำ ไปช่วยทำ แล้วก็ดูแลคนแก่ก็ทำ ทำหมดอะค่ะ
ครอบครัวเขาอยู่กันจักคนละบ่อนเจ้าเฮ็ดงานน่ะ
แต่ก่อนอยู่สามคน แต่ก็แบบพ่อแม่เขาก็เสียไป ก็ดูแลเนี่ยค่ะ นอนติดเตียงอะไรแบบเนี้ย ก็แบบดูแลก็เสียไป แล้วตอนนี้อยู่กันสองคนค่ะ
อ้าว อยู่กันสองคนกับเจ้านี่
ตอนแรกมีสามคน มีพ่อ มีแม่เขา แล้วก็มีเจ๊สามคน ก็เสียไป พ่อแม่เสียไปแล้ว ตอนนี้ก็มีเจ๊เขา แล้วก็มีพี่สาวเขามาอยู่อีกคนหนึ่งค่ะ แต่ก่อนงานจะหนัก ไม่ได้พัก
นั่นล่ะค่ะ เหตุผลที่เธอเล่ามานะคะ เธอบอกว่าเธอมาทำงานในไทยตั้ง 15 ปี แต่เธอไม่ได้รับค่าจ้าง โอ้โห แพรวาไม่เคยเห็นนะคะ และคนนี้บอกเลยค่ะ เธอเป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ พี่น้องคะ เป็นคนความจำบ่ค่อยดีนะคะ เอาง่ายๆ เลยว่ายังไม่รู้เลยว่าพ่อแม่ตัวเองเป็นใคร แพรวาเคยดูคลิปเธอแต่ก่อนนะ สาวลาวคนนี้ลืมชาติจริงๆ ว่าแต่ก่อนก็มีกระแสบอกมาว่าเธอจำไม่ได้ว่า พ่อชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรนะ ทุกคนค่ะ และทีนี้มาบอกว่านายจ้างบ่จ่ายเงินนะคะ เสียหายเลย และตอนนี้เธอซวยแล้ว เธอเกมแล้วทุกคนค่ะ ถูกตรวจสอบนะคะ อย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ ถูกอันนี้เลยเรียกต่อ อันนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าระบบของไทย กฎหมายของไทยนะคะเนาะ คือเขาบอกว่าปล่อยมาตั้งนานตั้ง 15 ปี ไม่สมเหตุสมผล เป็นไปไม่ได้ ใครจะไปไม่ให้เงินตั้ง 15 ปี โอ้โห และที่สำคัญนะคะ คำว่ามาทำงานในไทยไม่ได้รับค่าจ้างแบบนี้ เธอเจตนาที่อยากจะทำให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียงหรือเปล่า อันนี้คือเรามีหลายความคิดนะทุกคน และแพรวาก็อยากจะมาเตือน อยากจะมาเว้านะคะว่า อาจจะแม่น เพราะว่าถ้าว่าอยู่มาจนถึงขนาดนั้นนะคะ บ่มีการบังคับ บ่มีการข่มเหงหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าแค่นายจ้างบ่จ่ายเงินเดือนตั้ง 15 ปี ข้อยถามเจ้าแหน่เถอะ เจ้าสิทนเฮ็ดนะคะ แพรวาเชื่อเลยพี่น้องคะ ในโลกใบนี้บ่เคยมีผู้ใดที่จะทนเฮ็ดค่ะ อันนี้คือแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใส่ร้ายคนไทย และก็ยังเฮ็ดให้ประเทศไทยนะคะ เสียหายพี่น้องคะ เรื่องนี้เฮาต้องออกมาเว้านะคะ ในฐานะที่เป็นแรงงานคนหนึ่งนะคะ ที่มาทำงานอยู่ไทยเนาะ คนลาวนะคะ ที่ออกมาเว้าในทางที่บ่ถูกบ่ควรนะคะ ในมุมที่หาความเป็นจริงยาก ในฐานะที่เราทำงานในไทย และไทยให้ที่ทำมาหากินของเรา แพรวากะในฐานะคนลาวคนหนึ่งก็ต้องออกมาเว้านะคะ พี่น้อง ออกมาปกป้องสิทธิในความถูกต้องนะคะเนาะ โอเคจ้าพี่น้องคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วจ้า รับชมรับฟังกันแล้วนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ